เออ มีวาทะกล่าวงดงามตามวิธี แบบอย่างดีมีค่า กว่าคำสอน จะจดจำนำไปใช้ เป็นอาภรณ์แม้ต้องจรจากไกล ไม่ลืมเรือนครูสุนีเหมือนตุ๊กตา หน้าจิ้มริม แม่ยอดพิมพ์มีน้ำใจ ใครจะเหมือน ถ้อยวาทีพริ้งไพเราะ สนอเตือนยิ้มแย้มเยือนดูเป็นมิตร จิตสรานพูดตรงไปตรงมา ดังฟังชัด ครูอุบลรัตน์ลือรัน พันกล่าวขาน คุยสนุกสุดมันหา พาเบิกบานทุกทุกงานครูเริงรื่นสุดชื่นใจ ครูสำเริงมาดสุดเนียบดูเฉียบขาดความสามารถมากล้ำนำสมัย คารมดีไม่เป็นสอง รองใครใคร ยิ้มระไมพูดตรงเที่ยงดูเพียงพอ จากวันนั้นวันวานถึงการนี้มีสิ่งที่เราพี่น้องจะร้องขอ บ้านหลังนี้ยังมีรัก คอยถักทอ รอสานต่อความรักพี่ที่ทอชอ จากใจน้องคล้องใจพี่วันเกษียณเวียนมาอีกครั้งอีกหนึ่งย่างก้าวของชีวิต ที่อุทิศให้กับอีกหลายร้อยก้าวที่ติดตามมา ได้สานต่อเจตนารมณ์และจรรยาบรรณ ล้วนทรงคุณค่านับอนันต์ เสียสละเพื่อศิษย์ให้รู้คิดอย่างสร้างสรรค์ สอนให้รู้ทันโลก อย่ารอโชคอย่ารอใคร ด้วยหัวใจที่ยึดมั่นในคุณงามความดี เอื้ออาทรห่วงใยเป็นที่ประจักษ์ ทนุถนอมด้วยความรักและเอ็นดู ให้ความรู้คู่คุณธรรม อดทนและอดกลั้น บนเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ตราบจนถึงวันนี้ก็เกินกว่าครึ่งชีวิต ที่คุณครูอุทิศด้วยแรงใจ นี่แหละครูไทย ที่โลกต้องจารึกไว้ จากนี้สืบไปตราบจนชั่วกาล วันแห่งเกียรติยศของคุณครู ผ่านคืนวันที่ได้ปฏิบัติหน้าที่มาอย่างยาวนาน ด้วยความเป็นครูตลอดกาล และในปีนี้ โรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัย มีคุณครูผู้เกษียณอายุราชการถึงสามท่าน ดังนี้ คุณครูสุณี ภู่พานิช ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สำเร็จการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี สาขาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูจันทร์เกษม ย้ายมารับราชการณโรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จวบจนถึงปัจจุบัน อายุราชการ สามสิบหก ปี หก เดือน อุปนิสัยไม่พูดโกหก รักสันติและความสงบ คติประจำใจของท่านก็คือ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เกียรติยศและความภาคภูมิใจ คือการได้เห็นลูกศิษย์เป็นคนที่มีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข และไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและสังคม คุณครูอุบลรัตน์ จันทร์ชัย ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สำเร็จการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาตรี สาขาภาษาและวรรณคดีฝรั่งเศส คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตปทุมวัน สาวกรุงเทพที่กลายมาเป็นสาวสุพรรณอย่างเต็มตัว ท่านย้ายมารับราชการณโรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัย ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อายุราชการ สามสิบห้า ปี สิบ เดือน เป็นคุณครูที่สนุกสนานเฮฮา มีเสียงดังที่เป็นเอกลักษณ์ คติประจำใจของท่านก็คือ ความพยายามนำไปสู่ความสำเร็จ เกียรติยศและความภาคภูมิใจ ท่านภาคภูมิใจในอาชีพครู ศรัทธาการทำงาน และมุ่งมั่นตั้งใจสอนนักเรียนอย่างเต็มกำลังความสามารถ คุณครูสำเริงบุญมี ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี สำเร็จการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโท สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สมรสกับนางมณีรัตน์บุญมี มีบุตรด้วยกันสองคนคือ นางสาวนันทินีบุญมี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน และนายพิรัตน์บุญมี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์การจัดการพลังงาน คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ท่านได้ย้ายมารับราชการโรงเรียนธรรมโชติศึกษาลัย ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จวบจนถึงปัจจุบัน มีอายุราชการยาวนานถึง สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน ท่านเป็นคุณครูที่ร่าเริงแจ่มใส จิตใจดีเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ มีความรอบรู้หลายด้านหลายแขนง เป็นกันเองกับครูและศิษย์ ใช้ชีวิตเรียบง่าย เป็นที่รักในหมู่เพื่อนฝูงทุกๆคน คติประจำใจของท่านก็คือ รับผิดชอบจริงใจจริงจัง มุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จของงาน ผลงานเกียรติยศ เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียนเข้าแข่งขันหลายรายการ อาทิเช่น แข่งขันแววนวัตกรรม แข่งขันเขียนภาพไอโซเมตริก แข่งขันทำชั้นวางของ แข่งขันทางวิศวกรรมระดับก่อนอุดมศึกษาสะพานไม้ไอศครีม แข่งขันอากาศยานบังคับวิทยุ ประเภทบรรทุกสัมภาระ โฟร์ ซี เอช ประกาศฝีมือด้วยรางวัลระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติเป็นที่ประจักษ์อย่างต่อเนื่องทุกปี บัดนี้คณาจารย์ทั้งสามท่าน ได้เดินทางมาถึงเส้นชัยวัยเกษียณ พวกเราล้วนภาคภูมิใจ ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับท่านในครอบครัวธรรมโชติศึกษาลัย ด้วยความอบอุ่นยากที่จะลืมเลือน ขอน้อมคารวะเทิดทูนบูชา บุคลากรผู้ทรงคุณค่า สัญญาว่าเราจะสานต่ออุดมการณ์ เดินตามรอยปณิธานของท่านด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ในสถานศึกษาธรรมโชติศึกษาลัยนี้สืบต่อไป ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบารมีแห่งพระอาจารย์ธรรมโชติ ได้โปรดประทานพรให้คณาจารย์ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากภยันตรายทั้งปวง มีชีวิตหลังเกษียณที่เปี่ยมสุข ตลอดกาลและนานเทอญ
ถึงห้องหนูจะเป็นเด็กดื้อ เป็นเด็กไม่ดี เป็นเด็กไม่ตั้งใจเรียน แต่คุณครูสุนีก็ไม่เคยหยุดสอน
หนูอาจจะเป็นเด็กดื้อเด็กไม่ดี แต่คุณครูก็พยายามสอน
ต้องขอขอบคุณคุณครูบนรัตน์ที่คอยช่วยเหลือในเรื่องของการเรียน และคอยชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตครับ
หนูอยากขอขอบคุณคุณครูบรรลัดที่คอยดูแล ตักเตือน และปกป้องพวกหนูมาโดยตลอด
ครูสำเริง บุญมีเป็นครูที่ดีมาก เป็นครูที่มีความสามารถด้านงานช่าง
ผมขอขอบคุณที่คุณครูได้สอนผม ผมขอขอบพระคุณครับ